หลักสูตรนี้นะครับมีชื่อว่า Semiconductor Engineering หรือว่าวิศวกรรม Semiconductor นะครับซึ่งก็ดำเนินการเป็นหลักสูตรนานาชาตินะครับภายใต้ ISE และ EE นะครับก็คือเพราะฉะนั้น ข้อดีประการแรกนะครับของ น้องๆนักเรียนที่จะเข้ามาเป็นรุ่นแรกของหลักสูตรนี้ก็คือเป็นสมาชิกทั้ง ISE และเป็นสมาชิกทั้งภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับได้โบนัสแบบ 2 in 1 เลยครับนะครับก็จะเข้ามาเรียนแล้วนะครับก็จะได้รับการต้อนรับนะครับแล้วก็ดูแลตลอดการเรียนนะครับผ่านทั้ง ISE แล้วก็ EE ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับภายใต้ร่มของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับสิ่งที่เราเตรียมการเอาไว้นะครับอาจารย์ผู้สอนนะครับกว่า 30 คนนะครับจากภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับนอกจากนั้นก็จะเรียนเชิญอาจารย์นะครับจากภาควิชาวิศวกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมเคมีวิศวกรรมเครื่องกลนะครับรวมถึงเราก็เชิญผู้เชี่ยวชาญจากภาคอุตสาหกรรมนะครับรวมถึงคณาจารย์และผู้เชี่ยวชาญในต่างประเทศนะครับเข้ามาร่วมสอนในหลักสูตร 4 ปีนี้ด้วยนะครับ เรียนวิศวกรรมเซมิคอนดักเตอร์แล้ว เรียนอะไรนะครับแล้วก็จบแล้วไปทำงานอะไรนะครับก็ดูตามรูปประกอบนี้นะครับก็เรียนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวัสดุก่อนเลยว่าเอ๊ะจะเอาอะไรมาทำไอ้เจ้าสารกึ่งตัวนำหรือเซมิคอนดักเตอร์ดีนะครับ ไปค้นหาวัสดุที่น่าสนใจหรือแม้กระทั่งไปสร้างสรรค์วัสดุใหม่ๆที่จะเอามาทำเซมิคอนดักเตอร์นะครับเรียนเกี่ยวกับเครื่องมือนะครับเครื่องมือที่จะทำวัสดุนั้นนะครับให้มาเป็นแผ่นที่เราเรียกว่าแผ่นเวเฟอร์นะครับในขณะเดียวกันนะครับก็เรียนเกี่ยวกับการออกแบบนะครับวงจรรวมนะครับหรือที่เราเรียกว่า IC นะครับ Integrated Circuit นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าออกแบบชิปนั่นเองนะครับ จากนั้น2เส้นทางก็จะมาประกบกันครับการออกแบบชิปที่ได้ออกแบบไว้นะครับก็จะเอาเข้ามาสู่การผลิตชิปนะครับหรือ Fabrication ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือที่มีความละเอียดแม่นยำนะครับสูงมากๆเลยแล้วก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่มีราคาแพงมากเลยนะครับโลโก้ของหลักสูตรเรานะครับจึงประกอบด้วยตามนี้นะครับ ตรงกลางก็คือIC หรือชิปนะครับที่ได้รับการออกแบบแล้วนะครับแล้วก็มาผลิตนะครับอยู่บนแผ่นเวเฟอร์กลมๆนะครับแต่ต้องมีรอยบากนิดนึงนะต้องมีรอยบากนิดนึงนะครับอันนั้นเราก็เลยใช้เป็นสัญลักษณ์ของหรือโลโก้ของหลักสูตรเรานะครับประกอบด้วยส่วนที่เป็น IC Design การออกแบบชิปนะครับแล้วก็การผลิตชิปลงบนแผ่นเวเฟอร์นะครับ1แผ่นไม่ได้ผลิตได้แค่ ชิปตัวเดียวนะครับ1แผ่นนี้ผลิตได้เป็น multiple นะครับเพราะฉะนั้น ลักษณะเฉพาะของวิศวกรรมทางด้านนี้คือต้องชอบอะไรที่เล็ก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 ไปจนถึงเล็กมากๆเลยครับนะครับ แต่ว่าไอ้เจ้าสิ่งเล็กๆเนี่ยมันสามารถสร้าง Impact ที่ยิ่งใหญ่ในระดับโลกได้นะครับ หลักสูตรมีระยะเวลา 4 ปีนะครับ การออกแบบหลักสูตรนะครับ 4 ปีเราก็ต้องการพัฒนาลูกศิษย์เรานะครับ นิสิตของเรานะครับ ลูกหลานของท่านๆนะครับ ให้ 1 จบแล้วเป็น global talent นะครับ สามารถที่จะไปทำงานได้ไม่เฉพาะในประเทศไทยนะครับ จะทำงานในประเทศไทยก็ได้ หรือจะทำงานได้ที่ไหนๆก็ได้ทั่วโลกนะครับ เป็นวิศวกรรม semiconductor โดยเฉพาะในส่วนของการออกแบบชิป แล้วก็การผลิตชิปนะครับ เป็นที่ต้องการของประเทศทั่วโลกนะครับ โดยเฉพาะประเทศที่เป็นผู้นำทางอุตสาหกรรมด้านนี้นะครับ ใกล้ๆเราก็ประเทศไต้หวัน ประเทศเกาหลีใต้ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เขาตามมาจีบเราถึงประเทศไทยเลย เพราะว่าประชากรของเขาเนี่ย เจริญเติบโตไม่เพียงพอที่จะตอบรับอุตสาหกรรมที่เขากำลังเป็นผู้นำขับเคลื่อนโลกใบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสของ บัณฑิตที่จบจากหลักสูตรนี้ก็จะมีทั้งในประเทศแล้วก็ทั่วโลก จริงๆเราแอบตั้งใจว่าจบแล้วเนี่ยไป เรียนรู้สร้างประสบการณ์หาประสบการณ์ทำงานไปทั่วโลกเลยครับ แล้ววันหนึ่งก็กลับมาสร้างรากฐานอุตสาหกรรมนี้ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมต้นน้ำของ semiconductor ผมเน้นคำว่าอุตสาหกรรมต้นน้ำนะครับ เพราะที่เรามีอยู่ปัจจุบันจะเป็นกลางน้ำเป็นหลักนะครับ อุตสาหกรรมต้นน้ำเป็นอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าสูงนะครับ ใช้สมองใช้ความคิดสร้างสรรค์เป็นหลักนะครับ ไม่ใช่ใช้พลังงานแล้วทำให้เกิดของเสียที่เราจะต้องมาดูแลรับผิดชอบภายหลังเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเราสร้าง global talented semiconductor engineer นะครับ การศึกษาในเชิงกว้างเราก็อยากให้เข้าใจนะครับ ตลอด supply chain ของอุตสาหกรรม semiconductor ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการเรียน semiconductor ในมิติของเศรษฐศาสตร์ ในมิติของ geopolitics ในมิติของ supply chain value นะครับ ผ่านวิชาการศึกษาทั่วไปนะครับ ก็เป็นวิชาที่สนุกสนาน ซึ่ง ผมก็จะเป็นหัวหน้าทีมนะครับในการดูแลการจัดการศึกษาในเชิงกว้างนะครับ ให้ มีความรู้นอกจากเทคโนโลยีก็มีความรู้ในเรื่องของเศรษฐศาสตร์สังคมนะครับ geopolitics นะครับ ว่าด้วยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ semiconductor ด้วย ส่วนเชิงลึกนะครับ เราก็จะเน้นที่ state of the art ของการออกแบบชิป และก็การผลิตชิปนะครับ นิสิตก็จะได้มีโอกาสไป practice นะครับ เล่นกับเครื่องไม้เครื่องมือจริงนะครับ ถ้าน้องๆสนใจไปทดลองผลิตชิปเองกับเครื่องมือจริงในระดับ industrial grade เนาะซึ่งตรงนี้เราก็รับรู้รับทราบว่าเครื่องมือเหล่านี้มันมีราคาแพงนะครับ เพราะฉะนั้นในระยะแรกเนี่ยครับเราก็เปิดโอกาสให้ลูกศิษย์ของเราเนี่ยไป practice เรื่องพวกนี้ที่ประเทศไต้หวันเลยครับนะครับก็เขาก็จะได้เขาเนื่องจากเขาเป็นผู้นำทางด้าน industry นี้นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือในมหาวิทยาลัยของไต้หวันเนี่ยมีพร้อมนะครับที่จะให้ลูกศิษย์เราไป practice แล้วเราก็ได้ทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยพันธมิตรของเราในไต้หวันเนี่ยมาเป็นเวลาเกิน 1 ปีแล้วนะครับเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมสำหรับหลักสูตรนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับในเชิงแอปพลิเคชันนะครับชิปก็จะไม่ได้เป็นชิปอยู่แค่เฉพาะในคอมพิวเตอร์ในแล็ปท็อปในมือถือนะครับเรามองว่าชิปนะครับจะต้องไปอยู่ในอุปกรณ์มากมายไปหมดเลย ในรถยนต์ไฟฟ้าในหน่วยประมวลผล AI ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น ประเทศไทยนะครับเมื่อเร็วๆนี้ท่านรัฐมนตรีนะครับก็ได้ประกาศรัฐบาลนะครับก็ได้ประกาศ Ignite Thailand นะครับจุดประกายประเทศไทยสร้างความหวังใหม่ๆให้กับประเทศไทยนะครับโดยฝากความหวังไว้ที่ 3 เรื่องนะครับ Semiconductor EV แล้วก็ AI นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วหลักสูตรของ ISE เราก็มีทั้ง 3 เรื่องเลยครับ Semiconductor น้องใหม่ล่าสุดนะครับ EV ก็จะได้เรียนใน AI ADMI ใช่ไหม ADMI นะครับ Automotive Design ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ AI ก็มีทั้ง AI ใน Robotic AI ซึ่งเพิ่งได้ฟังผ่านไปนะครับ AI วันนี้จริงๆ AI มัน everywhere แล้วครับ มันไม่ได้อยู่ในแค่ 2-3 หลักสูตรนะครับ เพราะฉะนั้น การ Ignite Thailand ตามนโยบายรัฐบาลเนี่ยจริงๆ เขาต้องการผลิตตั้ง 80,000 คนนะครับ เฉพาะ semiconductor นะครับ 80,000 คนในระยะเวลา 3 ปี 5 ปี แต่เราประเมินกันล่าสุด มหาวิทยาลัยในไทยทั้งหมดเนี่ยคงผลิตได้ปีละ 1,500 คนสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นมันยังมีgap อีกมากมายนะครับ ของหลักสูตร Semiconductor Engineering ของ ISE วิศวะจุฬาเรารับ ปีละ 45 คนนะครับ ซึ่งเป็นนิสิตไทยนะครับ แล้วก็รับนิสิตต่างชาติในปีแรกอีก 5 คนนะครับ อันนี้เราดูที่สัญชาตินะครับ เราไม่ได้ดูที่ว่าจบการศึกษาที่ไหนนะครับ จะจบการศึกษาในประเทศต่างประเทศอะไร ถ้าเป็นคนไทยน้องๆก็ยังอยู่ในโควต้าของรับนิสิตไทยนะครับ ปีแรกนี้เรารับ 45 คนนะครับ ส่วนสัญชาติต่างชาตินะครับ ก็ปีแรก 10%ก่อน 5 คนนะครับ แต่ในปีต่อๆไปเราก็คาดว่าจะเพิ่มสัดส่วนของนิสิตต่างชาติให้มากขึ้นมากขึ้น เพราะเราก็มีทั้งอาจารย์คนไทย แล้วก็มีอาจารย์ต่างชาตินะครับ แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญทั้งคนไทยและต่างชาติที่จะรองรับอยู่นะครับ ถ้าจบแล้วสนใจไปทางด้านวิจัยให้สุดเลยนะครับ ก็เมื่อปีที่แล้วก็อาจจะได้ยินผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลนะครับ ก็ทำทางด้านของ quantum entanglement อันนี้ก็ beyond ต่อไปนะครับ ก็คือหมายความว่าน้องๆก็ต้องไปเรียนโทเรียนเอกนะครับ แล้วก็ไปให้สุดเลยครับนะครับ สร้าง วัสดุนะครับสร้างอะไรใหม่ๆนะครับ ที่เราสร้างไม่เยอะนะครับ 40-50 คนต่อปีนะครับแต่เราต้องการผลิตนะครับบัณฑิตที่มีคุณภาพในระดับขุนพลขึ้นไปนะครับที่จะไปเข้าร่วมนะครับใน Chip War นี้ได้นะครับอันนี้เป็น best seller นะครับถ้าหนังสือที่ขายดีที่สุดอันหนึ่งนะครับว่าด้วยเรื่องของ Chip War สงครามแห่งชิปนะครับเราต้องการที่จะผลิตลูกศิษย์ของเราบัณฑิตของเราคนไทยของเรานะครับเข้าไปมีส่วนในสงครามครั้งนี้นะครับแล้วก็แปลงสงครามให้เป็นสันติภาพให้เป็นความเจริญรุ่งเรืองของโลกต่อไปนะครับอันนี้คือความตั้งใจของเรานะครับ ฟังผมมาสัก10 นาทีแล้วอาจจะเริ่มเบื่อนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูบ้าง
How do you make a semiconductor chip?
ว่า ในทาง หลักการพื้นฐานเบื้องต้นแล้วเนี่ยไอการออกแบบชิปการผลิตชิปที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรนะครับเดี๋ยวลองเชิญรับฟังนะครับ
Semiconductors are an essential component of today's electronics. They are the brains of the devices we use every day. Applied Materials provides highly sophisticated equipment, software, and process technologies chipmakers need to manufacture semiconductor chips. Chips are manufactured in multi-billion-dollar fabrication plants called fabs, built on a surface called a wafer. This wafer is made of pure silicon, the second most common element on Earth. Silicon is refined from sand into pure silicon dioxide. The silicon dioxide is then melted to yield silicon, which is then pulled to form a cylinder called a crystal ingot. The ingot is polished and then sliced into thin wafers. Epitaxy, or epi, is a pure crystalline silicon foundation deposited and grown on the wafer surface. Epi provides a precisely controlled layer on which the device can be built, protecting the device from the wafer. Next, the wafer is spun and uniformly coated with a thick light-sensitive liquid called photoresist. Then a pattern is created on the wafer. Circuit patterns are drawn on a clear stencil-like mask. These patterns are transferred to the photoresist using ultraviolet light. Materials in unexposed areas are etched away, leaving a 3D circuit pattern on the wafer. These steps repeat multiple times and require precise measurement. Now it is time to build the transistors on the wafer surface. The transistor is the fundamental building block of electronics. It is a switch or gate that controls the flow of electricity. Advanced chips can contain as many as 15 billion transistors. Switching a gate open allows current to flow through a channel from a source to a drain. Etch and deposition steps form the transistor. Ion implantation and thermal steps improve transistor speed by modifying the silicon to conduct current faster. Wires connect multiple transistors to one another and route electronic signals in and out of the chip. Wires are created by patterning and etching circuit lines, then filling them with metal. A single chip can contain more than 50 miles of wiring spanning multiple levels.
Individual steps are monitored and controlled in the manufacturing sequence to verify the target properties are met. By the time the wafer is finished being processed, the wafer surface is covered with multiple semiconductors. The wafer is cut into individual semiconductor chips. The final step is packaging. Each chip is placed on a lead frame and then overmolded with plastic to protect the chip. The chips are now ready to be used in computers, mobile devices, automobiles, and other electronic devices we use every day. Applied Materials systems are used to produce virtually every new chip and advanced display in the world. Our expertise in developing and manufacturing the equipment that makes semiconductor chips enables our customers to transform possibilities into reality.
ก็ขอบคุณต้องขอบคุณ วิดีโอนะครับแนะนำเกี่ยวกับการผลิตชิปสั้นๆ จากบริษัท Applied Material นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นบริษัทชั้นนำในระดับโลกในอุตสาหกรรมนี้เลยนะครับท้ายสุด Student Journey นะครับ 4 ปีนะครับที่อยู่กับหลักสูตรนี้นะครับ การเดินทางจะเป็นยังไงนะครับในปีแรกนะครับดูจากด้าน ในปีแรกนะครับดูจากด้านบนสุดเลยก็จะคล้ายๆกับหลักสูตรอื่นๆของ ISE และก็หลักสูตรของคณะวิศวะนะครับก็จะเรียนพื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์เคมีนะครับเรื่องวัสดุแล้วก็เรื่องของ computer programming นะครับก็ซึ่ง สำหรับเซมิคอนดักเตอร์นะครับต้องชอบคณิตศาสตร์ ชอบฟิสิกส์รวมถึงชอบเคมีด้วยครับ จากนั้นผ่านปีที่ 1 ไปนะครับพอปีที่2เนี่ยครับก็ Fundamental ของ Semiconductor สำหรับหลักสูตรนี้ก็คือ Fundamental เดียวกับ Electrical Engineering นะครับน้องๆก็จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับวงจรไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับอนาล็อกแล้วก็ดิจิทัลนะครับในส่วนที่ เฉพาะเจาะจงกับ Semiconductor นะครับก็จะมีวิชาจากเคมีด้วยนะครับ Chemistry for Semiconductor Engineering นะครับมีเรื่องของ Semiconductor Device การผลิตนะครับแล้วก็เรื่องของการระบายความร้อนด้วยนะครับเพราะว่าเราทำอะไรที่มันจิ๋วๆแล้วต้องการให้มัน powerful นะครับประมวลผลได้แรงๆ กินพลังงานได้น้อยๆ การถ่ายเทความร้อนต้องดีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ thermo dynamics ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ แล้วก็แน่นอน Circuit Design นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Analog เป็นดิจิตอลแล้วก็ประกอบขึ้นมาเป็น Embedded System นะครับ นี่ก็ตอนสีเขียวๆนี่ก็จะประมาณปี2นะครับต่อปี3นะครับ จากนั้นปี 3 ต่อปี4นะครับก็จะมีวิชาให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ แล้วก็มีผู้ร่วมสอนนะครับทั้งที่เป็นคณาจารย์ แล้วก็ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจากภาคอุตสาหกรรมนะครับ ก็จะมีกลุ่มวิชาให้เลือกต่างๆ มากมายนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเราก็จะมีคำแนะนำนะครับให้น้องๆเลือกนะครับ จะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับการออกแบบชิป จะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับการผลิตชิปนะครับหรือจะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับการสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่เน้นเรื่องของแสงนะครับเรื่องของ photonic นะครับเพราะว่าวันนี้เราคุ้นเคยแล้วก็ utilize อิเล็กตรอนมามากแล้วนะครับแต่ว่าเราอยากจะเปิดหน้ากระดานใหม่นะครับสร้างสิ่งประดิษฐ์โดยเน้นเรื่องของโฟตอนนะครับเรื่องของโฟตอนเข้ามาด้วยนะครับซึ่งหลักสูตรเราก็มีผู้เชี่ยวชาญพร้อมที่จะสร้างสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้สอน น้องๆสอนลูกศิษย์ให้สร้างสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้นะครับการเรียนในช่วงปี 3 ปี 4 นะครับถ้าใครสนใจในกลุ่ม Fabrication นะครับเราก็จะแนะนำว่า ไปอยู่ไต้หวันเลยกับมหาวิทยาลัยพันธมิตรของเรานะครับก็ตอนนี้เรากำลัง ลงนามนะครับ Double Degree นะครับกับมหาวิทยาลัยที่หลงหวานะครับในไต้หวันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นทาง track นี้นะครับน้องๆก็จะจบด้วย Double Degree เลยนะครับก็คือได้ Semiconductor Engineering ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยแล้วก็ได้ Semiconductor Engineering Degree ของหลงหวา University ที่ประเทศไต้หวันด้วยนะครับส่วนน้องๆที่สนใจทางด้านดีไซน์นะครับเราก็จะให้ expose กับการออกแบบจริงๆนะครับว่าการไปเรียนรู้ผ่านการทำงานจริงๆนะครับก็ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็ ผู้เรียนเป็นผู้เลือกนะครับก็เลือกได้ตามที่เราสนใจตามที่เหมาะกับเรานะครับแต่ก็จะมีคณาจารย์นะครับแล้วก็มีที่ปรึกษานะครับจากทั้งในและต่างประเทศช่วยกันให้ข้อมูลนะครับช่วยกันให้โอกาสนะครับผ่านสถานที่ฝึกงานนะครับ internship นะครับผ่าน student exchange program นะครับหรือว่าผ่านทุนนะครับการให้ทุนการศึกษานะครับ ก็ใช้เวลา 4 ปีนะครับแล้วถ้าจะต่อปริญญาโทไปจนถึงปริญญาเอกก็มีช่องทางให้เลือกมากมายจะไปทางสายอุตสาหกรรมนะครับก็อย่างที่เรียนว่าไปได้เลยนะครับในทั่วอาเซียนทั่วเอเชียหรือแม้กระทั่งทั่วโลกนะครับ และในไทยเองนะครับล่าสุดถ้าติดตามข่าวนะครับก็จะเห็นว่าบริษัทปตท.ร่วมกับบริษัทฮานานะครับก็กำลังจะตอกเสาเข็มนะครับโรงงานผลิตชิป Fabrication แห่งแรกในประเทศไทยซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นชิปเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่าพลังงานหมุนเวียนที่จะต้องเป็นชิปที่เน้นเกี่ยวกับวงจรที่มีเรื่องของการขับเคลื่อนเรื่องของกำลังเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับก็ ทั้งหมดนี้นะครับก็ใครมีคำถามว่าใครที่เหมาะกับการ เรียนในหลักสูตรนี้นะครับก็จากที่ฟังมาทั้งหมดนะครับแล้วก็ ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะต้องเป็นคนที่ ชอบมีความคิดสร้างสรรค์นะมีความคิดสร้างสรรค์นะครับชอบที่จะประดิษฐ์อะไรนะครับแล้วก็อยู่กับมัน concentrate กับมันได้นานพอสมควรนะครับแล้วก็มี mindset ที่ต้องการที่จะสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่สำหรับโลกใบนี้นะครับวันนี้ในเมืองไทยเรายังไม่มี Google ในเมืองไทยเนาะเรายังไม่มี Apple ในเมืองไทย เรายังไม่มี Samsung ในเมืองไทย เรายังไม่มี TSMC ในเมืองไทย เรายังไม่มี leader แบบ Elon Musk นะเรายังไม่มี leader แบบเจ้าของ Facebook อะไรต่างๆนะแต่ว่าเรา leapfrog ไปเลยครับ ในอนาคตอีก 5 ปีอีก 10 ปี เราอยากจะเห็นคนไทยนะครับที่สร้างไอเดียแบบที่บริษัท NVIDIA สร้างนะครับ สร้างชิปที่เฉพาะเจาะจงสำหรับแอปพลิเคชันนั้นๆ น้องๆ สร้างสิ่งประดิษฐ์หรือสร้างชิปของตัวเองเล็ก ๆ แค่ชิ้นเดียวนะครับ แต่น้องๆ สามารถที่จะผลิตแล้วก็ขายมันไปได้ทั่วโลก มันจะไม่ได้ไปอยู่อุปกรณ์เฉพาะในเฉพาะชิปก็อยู่ในโทรศัพท์เท่านั้น แต่ชิปตัวเดียวหรือ device ตัวเดียว มันสามารถไปอยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้หลากหลาย ทั้งในรถยนต์ ทั้งในคอมพิวเตอร์ ทั้งในโทรศัพท์มือถือ จริงๆ ในอนาคตชวนคิดว่ามันก็จะมีออร์แกนอวัยวะที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น electronic nose นะหรือ wearable ต่างๆ มากมายที่อนาคตอันไม่ไกลนะครับ โทรศัพท์มือถือที่เราคุ้นเคยกันอาจจะเป็นเรื่องที่ล้าสมัยไปแล้วก็ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ดีนวัตกรรมความฉลาดความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะครับ มันจะเกิดขึ้นมาจากสิ่งที่เรียกว่าชิปหรือว่า IC Design นะครับ ก็ หวังว่าเราคงได้มีโอกาสต้อนรับนะครับ น้องๆนะครับ เป็นรุ่นแรกของหลักสูตร Semiconductor Engineering นะครับ ในปีการศึกษาที่จะถึงนี้นะครับ ด้วยความที่เราเพิ่งได้รับอนุมัติจากสภามหาวิทยาลัยนะครับ เพราะฉะนั้นการรับในปีแรกเราเปิดรับเฉพาะรอบ ISE admission นะครับ Early admission จะยังไม่มี semiconductor เนาะแต่ว่ารอเราพร้อมแน่ๆในรอบ admission นะครับ ยื่นใบสมัครก็ตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงมีนาคมปีหน้านะครับ แล้วก็ทางทีมงานภาคไฟฟ้าอย่างที่บอกนะครับว่ามาเป็นสมาชิกของ Semiconductor Engineering นะครับ ได้เป็นสมาชิกของทั้ง ISE และเป็นสมาชิกของภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับทั้งนั้นภาคไฟฟ้าก็เลยฝากมานะครับว่า อ่ะอันนี้ติดตามข้อมูลหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักสูตร semi นะครับ ก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์หรือว่า add เข้ามาเป็นสมาชิกที่ Line Official ของเราได้นะครับ